ครับ วันนี้พามาดู บี เอ็ม E สี่หก คันนี้นะครับ เป็นรถที่ผมปั้นเสร็จแล้ว โอเค ก็คือรถผมอ่ะจะปั้นหลักๆจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างครับ แล้วก็จะมีระบบแอร์ด้วยที่ดูแลให้ทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราพามา เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราพามาดูรอบคันก่อน พาดูรอบคันกันก่อน นี่ครับ จะตัวตัวรถจะเป็นสี Titanium Silver นะครับ เป็นสีเงินอมทอง คล้ายๆกับสีของตัว เอ็ม สาม อี สี่หก จริงๆอะครับ ชุดแต่งรอบคันจะเป็น เอ็ม วัน ครับ หรือ M-Tech แล้วก็ล้อแม็กครับ จะได้เป็นล้อแม็ก บี เอ็ม แท้ครับ สไตล์ หกสิบแปด ขอบ สิบเจ็ด ครับผม ยางใหม่ครับผม เป็นยางอาริสันครับ อันนี้จะเป็นยางที่สปอร์ตนิดนึงครับ ขับ feeling สปอร์ตเกาะถนนครับ ไว้ใจได้แน่นอน ยางเบิกใหม่หมดครับ สี่เส้นครับผม แล้วก็จะมีรายละเอียดเล็กน้อยครับ เช่นแบบตา บี เอ็ม ตรงนี้ครับ ผมก็สั่งของมาแล้วเรียบร้อยแล้ว รอเปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้พรุ่งนี้ ส่วนอื่นๆ ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังใช้งานได้ปกติ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันต่อ ครับ ห้องเครื่องจะเป็นเอ่อเครื่องยนต์หกสูบนะครับ เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู
หลักๆเนี่ยผมจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับในห้องเครื่องนี้ก็คือ
จะเป็นระบบท่ออากาศ ท่อดูดอากาศดีซ่า วาล์วดีซ่า เอ่อ air four ผมเปลี่ยนให้
เปลี่ยนทั้งหมดทุกอย่างครับ แล้วก็จะมีท่อท่อน้ำท่อน้ำรอบเครื่องนะครับ เอ่อผมก็เปลี่ยนท่อใหม่ให้หมด อันที่คิดว่ามันจะเสื่อมสภาพในอนาคตครับ โอเค แล้วก็จะมีวานอสครับ วานอสวันที่ผมปั้นเนี่ย มีอยู่ในคลิปครับ ก็คือผมเปลี่ยนให้ใหม่หมด เพราะว่ามีอาการวานอสแกนหลวม อ่าผมก็เปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็ซีลฝาครอบวาล์วโอเคครับ ผมจะพามาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ครับ ภายในคันนี้เป็นสีเทาครับผม นี่ครับ เป็นสีเทา เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แล้วก็ผมหุ้มให้ใหม่ครับ เบาะคู่หน้า เพราะว่าสภาพมันจะแตกเยอะ แล้วก็ไม่อยากทำสีครับ กลัวใช้ใช้ไปมันก็ยังมันก็ลอกอยู่ดีครับโอเคส่วนคอนโซลแล้วก็แผงประตูต่างๆเนี่ยครับ สภาพยังผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือยังเดิมๆอยู่ ภายในผมไม่ได้ทำอะไรเยอะเน้นเดิมๆแต่ว่าฟังก์ชันที่จำเป็นผมก็ให้เขากลับมาใช้งานให้ได้ให้หมดทุกอย่างครับโอเคอันนี้มาดูระบบไฟฟ้ากันครับ หน้าปัดยังแสดงผลได้ปกติครับผม นี่ครับ โอเคแล้วก็อันนี้เป็น แอร์ครับผมแอร์ ปุ่มที่สำคัญจำเป็นจำเป็นยังใช้ได้หมดครับนี่แอร์ auto ครับแล้วก็อันนี้ลดอุณหภูมิได้ปกติเพิ่มอุณหภูมิได้ปกติเพิ่มแรงลมได้ ครับนี่ แล้วก็อันนี้ปรับ อากาศถ่ายเทอากาศ วนอยู่ในห้องโดยสารนะครับมันใช้ได้ปกติโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังกัน เบาะหลังเบาะหลังนี่เดิมเดิมเดิมสุดๆครับเบาะหลัง ใช้งานมาน้อย แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้ายังใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดปิดให้ดู นี่ครับม่านหลังไฟฟ้า ยังใช้งานได้ครับปกติเลย กันร้อนได้ กันแสงได้ครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับรายละเอียด เอ่อผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมภายใน โอเคครับผมจะพูดถึงช่วงล่างคันนี้กันโอเคว่าผมทำอะไรมาบ้างช่วงล่างหลักๆเลยอะ ที่ผมทำก็จะเป็น เอ่อปีกนกลูกหมาก บูทกันโคลง แล้วก็ตัวโช้คครับยางรองโช้ค ผมเปลี่ยนให้หมด อ่าใหม่หมดครับผม เอ่อแล้วก็มีช่วงล่างข้างหลังครับก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนขนาดถึงเปลี่ยนปีกนกเพราะว่าปีกนกยังดีอยู่ผมจะเปลี่ยนเป็นพวกบูทลูกยางกันโคลงอย่างเงี้ยครับก็คือตรงไหนที่มันจะเสื่อมสภาพในอนาคตอะผมเปลี่ยนให้หมดแล้วเหมือนกันขับนี่นุ่มไม่มีเสียงแน่นอนครับ แล้วก็จะมียางแท่นเกียร์ครับแล้วก็ตุ๊กตาเพลากลางบูทหิ้วเฟืองท้าย อ่าแล้วก็เป็น ตัวกากบาทครับก็คือจะเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้ที่มันเป็นลูกยางที่เสื่อมสภาพได้ครับผม ก็หลักๆแล้วช่วงล่างระบบขับเคลื่อน อ่าเกียร์แล้วก็เครื่องเนี่ยครับจะสมบูรณ์มาก เราเน้นที่ตรงนี้เป็นหลักครับทางอู่ผมแล้วก็ช่องผมนะครับ การปั้นรถ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปพาลอง feeling ในการขับกัน ว่าใช้จริงจะเป็นยังไง ไปครับ พามาดู feeling ในการขับขี่ครับ ไป เดี๋ยวผมจะเข้าโหมดธรรมดาก่อน นี่นะครับเป็นโหมด D ธรรมดา
ดีกัน
นี่ D ธรรมดาไป โอ้อัตราตอบสนองดีครับผม เครื่องยนต์หกสูบครับเป็นปกติอยู่แล้วออกตัวแล้วจะมีช้านิดนึงครับอืดๆนิดนึงตามนิสัยเพราะว่า body เขาหนักครับ โอเคครับนี่เราลองดูขึ้นรูน่าจะรู้สึกยังไงกัน นี่ครับนิ่มๆนุ่มๆ
เบาเบาท้ายรถ
โอเคเดี๋ยวผมลองกดกดให้ดูเดี๋ยวลองซัดให้ดูอันนี้เกียร์อันนี้เป็นแบบว่าโหมดธรรมดานี่ครับรอบมันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับแรงครับแรงมากครับ
ตากล้องหน้าทีมค่ะ
อันนี้โหมดปกตินะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเข้าโหมดสปอร์ตให้ดู ตึ๊บนี่ปรับเป็น S ละ
เอามือออกค่ะ
ครับ เป็น S ละนี่ไปละ นี่นี่รอบรอบเครื่องจะต่างกันเลย ดู ดูความแรงครับ ต่างกันมาก โอ้ย เบรกดีครับ คันนี้เบรกยังเหลือๆ โอ้กล้องไม่นิ่งเลยครับ ตากล้อง ไปครับ นี่เดี๋ยวรอลูกระนาดตรงนี้หมดนะ สองลูกนี้ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีก ไปแล้วตอนนี้รถโล่งๆนะครับ รถโล่งๆ ไม่มีรถสวนครับ
กดเลยค่ะ
นี่ครับ
หลังติดเบาะแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ แรงครับ ขับสนุกอะครับ พูดอย่างนี้ดีกว่า อืม โอเค ผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าให้ดู feeling ในการขับขี่เฉยๆไปยัง สำหรับใครที่กำลังมองหา อี สี่ หก เน้นใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ไม่ต้องซ่อมต่อแล้ว คันนี้เหมาะกับคุณแน่ๆ สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
อยากดูก่อนใคร ติดตามไว้เลย GWR การาจ